โอ้โหวันนี้ <laughs> ลงจากม้ามาเลยนะคะ เพราะว่าแต่งลุคของอินเดียนแดงนะคะ เข้าใจว่าเขาคงขี่ม้ากันไม่ได้ขี่ลานะคะ ลุคนี้ก็เป็นลุคที่แบบว่าแต่งไม่ยากนะคะ ใช้อายแชโดว์แค่ สองสาม สีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ ค่อยๆลากเส้นออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เติมสีลงไปง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ทาลิปสติกที่แบบว่าเป็นสีออก copper อมทองๆแดงๆน้ำตาลแบบนี้นะคะให้ปากดูแบบว่าฉ่ำๆนิดนึง แต่ง่ายมากเลย ถ้าอยากทราบว่าอินเดียนแดงปี สองพันสิบสอง เขาแต่งหน้ากันยังไงคะ ติดตามชมลุคนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พิมจะใช้ บี บี ที่เป็นเนื้อแข็งๆครีมๆแบบนี้ลงก่อนนะคะ ลงทีละน้อยๆนิดๆนะคะ แล้วค่อยแล้วก็เกลี่ยออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณลง เยอะแล้วก็เกลี่ยช้าเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อ <laughs> หน้าเป็นปื้ดได้นะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปตรงจุดที่ต้องการอย่างพี่พิมก็จะลงเฉพาะตรงช่วงที่แบบว่ากึ่งกลางใบหน้านะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการ บี บี ครีมมาช่วยเท่าไหร่ เพราะว่ารูขุมขนส่วนมากมันจะอยู่ที่ช่วงหน้าแก้มตรงนี้ จากนั้นใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดตรงจุดต่างๆที่แบบว่าสีอาจจะผิดเพี้ยนไป เช่นตอนนี้พิมพ์ มีตรงนี้นะคะ ที่แบบมันจะแดงๆนิดนึง พิมก็จะมาลงที่ตรงจุดตรงนี้นิดนึงนะคะ ช่วงใต้ตา ปีกจมูกนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเนื้อแบบครีม นิดๆแบบบีบบีบออกมาจากหลอดอย่างนี้ได้ค่ะ ไม่ได้เป็นเนื้อแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็เลยชอบที่จะแบบว่ามาแปะแปะแปะทิ้งไว้ก่อนแบบนี้ รอให้แบบว่ามัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแห้งตัวลงนิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่บนผิวหนังเรา แล้วพอสักพักหนึ่งเราค่อยมาเกลี่ยมันนะคะ มันก็จะได้ความหนาของการปกปิดที่เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันบางเนี่ย พอแปะแล้วปุ๊บก็รีบเกลี่ยออกได้เลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพิมก็จะค่อยๆเกลี่ยนะคะ ในแต่ละจุดให้แบบว่ามันดูไม่เป็นจุดๆๆแบบนี้นะคะ ให้มันดูเนียนเรียบไปกับผิวของเราค่ะ ระหว่างที่รอคอนซีลเลอร์เซ็ตตัวนะคะ พิมก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ค่อยๆเขียนคิ้วโดยที่เขียนเบาๆบางๆ สีออกโทนน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็ให้เป็นไปตามแนวรูปคิ้วปกติของเรานี่นะคะ ก่อนอื่นใช้แปรงที่ก้นของมันนะคะ หวีให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมค่ะ ทีละข้าง ปกติพิมชอบที่จะให้ดินสอมันอยู่แบบแนวอย่างนี้นะคะ ไม่ชอบแบบว่าเขียนแบบนี้ เพราะอย่างนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเส้นมากนิดนึง อย่างนี้มันจะแบบค่อยๆไล่ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สีค่อยๆติด นิดๆหน่อยๆ อย่าเยอะ อย่าเยอะ หลังจากที่ลงสีจนพอใจแล้วนะคะก็ใช้เจ้าแปรงตรงก้นของมันหวีอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อว่ามีครีมของดินสอที่มันไปติดอยู่ตรงไหนแล้วแบบว่ามันเยอะเกินไปนะคะมันก็จะช่วยเกลี่ยให้แบบว่ากระเด็นกระเด็นออกไปบ้างนะคะแล้วก็ให้ดูเรียบ แล้วก็ผสมกันได้ดีมากขึ้นค่ะใกล้ตาข้างแรกเสร็จไปแล้วนะคะจะเป็นแนวแบบว่า ออกเหมือนลูกน้ำนะคะแล้วก็หางชี้ปิ๊บตรงไปข้างหลังนะคะขนตาหนาๆมากๆนะคะหนึ่งเส้นแล้วก็ใช้ตรงหางตานะคะจะแบบว่ามีหินของสีเขียวแบบนี้นะคะอยู่ด้วยแต่เราจะเริ่มกันที่สีเงินเงินแบบนี้ก่อนนะคะ พิมจะลงสีนี้เนี่ยทั่วทั้งเปลือกตาไปจนถึงใต้คิ้วเลยค่ะ เป็นเบสไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่ขอบตาล่างด้วย จากนั้นนะคะเปลี่ยนมาใช้แปรงที่สีเข้มแล้วก็หัวเล็กลงมาหน่อยนะคะมีปลายแหลมๆนิดนึงพิมจะใช้สีที่ดำที่สุดนะคะคือสีนี้ ลงที่ทั่วทั้งเปลือกตาเลยค่ะคือวาดให้เป็นเชฟแบบนี้เลยนะคะค่อยๆใจเย็นๆลากไปเรื่อยๆนะคะ แนวก็คือต้องมองตรงไปก่อนเพราะว่าพอเราลืมตาแล้วก็ยังคงเห็นสีอยู่นะคะก็คือค่อยๆลงแบบนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นข้างบนนะคะ เราใช้วิธีลืมตาเช็คเอาว่าลืมตาแล้วยังเห็นมาถ้าลืมตาแล้วเห็นก็แปลว่าเป็นแนวที่ถูกต้องค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยๆทำให้ขอบเนี่ยมันเรียบเนียนนะคะ สิ่งที่ทำตอนนี้ก็คือว่าเราจะมากำหนดจุดหางกันนะคะว่าหางเราจะห่างออกไปไกลแค่ไหนนะคะโดยที่แนวของหางเนี่ยก็คือจะจากแนวขอบตาล่างแล้วก็ไล่ปรืดขึ้นไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ ไล่ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ลากเส้นนี้ค่ะกลับเข้ามา ให้เจอกันกับแนวที่เรา วาดตากลมข้างบนเมื่อกี้ทิ้งไว้แล้วเนี่ยนะคะ ถ้ามันจะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรนะคะยังไม่โตก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เอาคัตเติ้ลบัตหรืออะไรอย่างนี้มาช่วยเกลี่ย หรือลบทิ้งได้นะคะ แม้กระทั่งนิ้ว ก็สามารถช่วยได้เช่นกัน ลงสีให้มาจนถึงตรงหัวตาด้านนอกด้านด้านไหน สองข้างก็ได้เชฟที่คล้ายๆกันนะคะแต่ข้างนี้รู้สึกว่ามันจะเตี้ยไปนิดนึงพิมต้องทำให้ตรงนี้โค้ง อ่าค่อยดูเหมือนกันหน่อยนะคะเมื่อกี้มันดูแฟบไปนิดนึง ตอนนี้ก็คล้ายคลึงกันมากแล้วนะคะ พิมจะใช้สีเดียวกันนี้นะคะแล้วก็แปรงอันเดิมจิ้มสีที่ตรงช่วงหัวแปรงให้มากที่สุดนะคะแล้วก็มา ลงที่ขอบตาล่าง ลุคนี้สะดวกมากเลยนะคะใช้สีเดียวค่อยๆไล่ไปไล่มา แล้วเดี๋ยวค่อยเติมอีกสีทีหลัง เอาละค่ะจากนั้นนะคะเปลี่ยนมาใช้เป็น liquid eyeliner แบบที่เป็นหัวปากกาแบบนี้นะคะพิมจะเขียนให้ติดกับแนวขนตาบนนะคะเส้นไม่ได้ต้องหนาแค่เพิ่ม ความคมให้กับ ดวงตาเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลากหางวิ่งออกไปทางที่เรา นะคะแนวเดียวกันกับอันนี้ อะล่ะแล้วก็เขียนที่ขอบตาล่างเล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้เขียนเข้าไปที่แนวน้ำตาเส้นน้ำตานะคะจะเขียนที่แนว ขนตาล่าง ประมาณเท่านี้เองค่ะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าอายแชโดว์ทั้งหมดวันนี้เนี่ยเป็นสีออกแนวเข้มๆอยู่แล้วนะคะจากนั้นใช้อายแชโดว์สีดำอันเดิมนะคะอันดำเข้มนี่ใช้เป็นแปรงที่หัวเล็กลงนะคะเพื่อที่เราจะเอามาเซต อายไลเนอร์เมื่อกี้ที่เราลงไปเพื่อให้มันไม่เลอะเลอะ สีเปลือกตาสีเซตอายไลเนอร์อะไรสีเดียวกันหมดเลยนะคะ เซตซะก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันเส้นมันคมไปจะเอาแปรงเนี่ยค่ะค่อยๆยีที่เส้นนะคะให้มันดูฟุ้งๆก็ได้จากนั้นพิมพ์ใช้ อันเดิมนะคะสีที่เหลือจากการเซตอายไลเนอร์เมื่อสักครู่นี้มาลงที่ขอบตาด้านล่าง เขียนเข้ามาจากขอบตาด้านนอกนะคะประมาณเศษสี่ส่วนห้า เข้ามาค่อนข้างลึกแต่ว่าไม่สุดจนถึงหัวตานะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะใช้สีเขียวนะคะอันเมื่อกี้ที่พิมโชว์ให้ดูตอนแรกก็คืออันนี้เป็นสีเขียวแบบสีเขียวเข้มๆนิดนึงนะคะมีออกประกายประกายแบบนี้ใช้แปรงอันเดิมนี่แหละค่ะแล้วก็แตะลงไปในสีเขียวไม่ต้องเยอะมากนะคะเคาะออกบ้างแล้วก็มาลงตกทับสีดำตรงช่วงหางตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วไล่กลับเข้ามา ก็จะทำให้ดวงตาเราตรงนี้นะคะมีประกายสีเขียวๆแวบๆเวลาที่แบบกระพริบตาหรือว่าโดนแสงนะคะมันจะเห็นแบบประเภทเหมือนปีกแมงทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังต้องการความคมชัดแบบของสีเทาเราก็เลยใช้วิธีลงสีนี้ทับแบบนี้นะคะให้ดูแบบว่ามีเหลือบๆนิดๆนะคะให้ดูพิเศษขึ้นมาสำหรับขั้นตอนต่อไปคือจะติดขนตานะคะติดขนตาปลอมโดยที่วันนี้ขนตาปลอมที่พิมใช้เนี่ยเป็นแบบแผงจัดเต็มหนามากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแต่งแบบนี้ไม่ติดหนามองไม่เห็นนะคะจะเป็นแบบนี้เลยหนาเยอะเต็มงอนนะคะเพราะฉะนั้นพอติดเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะ เหมือนข้างนี้ คือแบบว่าจะเห็นเยอะตรงปลายนะคะคือตรงปลายหางตรงช่วงหางตาเนี่ยจะขนตายาวมากที่สุดนะคะพิมจะติดให้แบบทิ้งช่วงหัวตาไว้นิดนึงนะคะแล้วก็มาเริ่มติดตรงช่วงประมาณนี้ ค่ะจะไม่ได้ติดเข้ามาถึงเริ่มแต่ตอนแรกตรงนี้เลยเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวพิมไปติดขนตาแป๊บเดียวกลับมาเจอกันค่ะเอาละค่ะพิมติดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะพิมจะปัด blush on นะคะใช้เป็นสีออกชมพูกุหลาบแบบนี้นะคะปัดที่แก้มก็คือพิมจะเริ่มปัดจากช่วงแนวไรผมข้างในออกมานะคะ แบบนี้ การใช้ blush on จริงๆแล้วก็เป็นการ shading ใบหน้าอย่างหนึ่งนะคะมันก็คือการใช้สีเพื่อเข้ามาทำให้ใบหน้าเราเปลี่ยน shape ดูเล็กลงหรือเรียวลงนั่นเองนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าหน้าตอบๆอยู่แล้วก็ใช้สีสว่างๆได้นะคะไม่ต้องแบบว่าเอาสีเข้มมาลงแบบนี้มันจะได้แบบ ดูหน้าผ่องใส กลมฟูขึ้นมา แต่ส่วนมากคนก็จะชอบแบบอยากหน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับเชิงว่าใช้แทนรวมกันกับเจ้า shading ที่ปกติพิมใช้ไปเลยแต่ปกติถ้าพิมลง shading เนี่ยพิมจะลงสูงขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นตรงนี้นะคะตอนนี้พิมลงตรงนี้ ก็คือเอามาลงตรงนี้เพิ่มนิดนึงก็คือทำงานคล้ายๆกันเพียงว่าใช้คนละสี ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจะไม่ต้องไปซื้อนะคะสามารถใช้ได้เหมือนกัน ปัดเศษที่เหลือตรงช่วงคางนิดหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า จากนั้นนะคะใช้แป้งเพื่อเซตนะคะเจ้า บี บี Concealer นะคะรวมไปถึง Blush On ที่เมื่อกี้เราเพิ่งจะลงไปด้วยนะคะ ใช้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งธรรมดาไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบอยากจะให้ปกปิดเพิ่มขึ้นนะคะจะใช้เป็นแบบที่ผสมรองพื้นก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอินเดียนแดงเขาไปเอา makeup มาจากไหนนะคะ หรือว่าเอาสีดำนี่คือสีผงถ่าน ก็เลยมีเฉพาะสีดำสีเขียวมาจากใบไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน จากนั้นค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะใช้เป็นลิปนะคะลิปเขาใช้เป็นสีออกโทนแบบว่าน้ำตาลแดง copper นิดๆอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นอันเล็กที่พิมพ์มีอยู่นะคะให้ดูสีมันจะโฟกัสไหมคะเนี่ยอันนี้อ่านะคะจะเป็นสีทำนองนี้ประมาณอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็น gloss เพราะนั้นก็จะได้ finish ที่เหมือนของที่อยู่ในแบบเลยนะคะคือเป็นแบบออกประกายประกายแวบๆฉ่ำๆนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นพวกลิปแบบนี้นะคะ มันก็จะทาง่ายสามารถติดตัวไปไหนมาไหนได้แล้วดูไซส์มันดิ จะเล็กไปไหนเนี่ยนะคะเอาละค่ะลุคนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะลุคสไตล์แบบอินเดียนแดงนะคะไม่รู้ว่าอินเดียนแดงแต่งหน้าไปปาร์ตี้ที่ไหนหรือเปล่านะคะเพราะดูออกจะแนวสำนองแบบปาร์ตี้สำหรับพิมพ์เหลือเกินนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ